ค่ะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของสู้กับภัยนะคะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการกวาดล้างปัญหายาเสพติดในจังหวัดปทุมธานีนะคะหลังจากที่รัฐบาลนั้นได้ประกาศเอาชนะปัญหายาเสพติดก็ทำให้หลายจังหวัดนั้นต้องเอาจริงเอาจังแล้วก็เข้มข้นกับการกวาดล้างยาเสพติดนะคะจังหวัดปทุมธานีเองก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่เอาจริงเอาจังในเรื่องนี้ วันนี้เราจึงได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะท่านสิริพงษ์หาดตระกูลมาร่วมพูดคุยถึงนโยบายแล้วก็แนวทางในการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องถามว่าสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเองนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าก็อยู่ในรอบๆปริมณฑลและติดกับกรุงเทพมหานครตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ณเวลานี้ต้องเรียนตามตรงครับเรามีประชากรค่อนข้างจะมากนะครับประชากรในทะเบียนบ้านเราเองเนี่ยมีประมาณ 1,200,000 คน
ค่ะ
ประชากรแฝงซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยประมาณ 500,000 แรงงานต่างด้าวอีกประมาณเกือบ
ค่ะ
300,000 ประมาณนั้นนะครับทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมายเนี่ย ประชากรคือเกือบ2 ล้านคนเนี่ยมาจากทุกสารทิศเราเป็นเมืองหน้าด่านเวลานี้ ถ้าเรามีนิคมอุตสาหกรรมใหญ่ๆ 2-3 แห่งด้วยกัน และโรงงาน SME อีก มากทีเดียว โรงงานทั้งจังหวัดประมาณ 3,722 โรงงานแห่งๆนะครับ มีคนงานทั้งสิ้นหลายแสนคน
ค่ะ
ถามว่ามีคนมากขึ้นคนต่างถิ่นมาอยู่กันมากขึ้นปัญหาก็ต้องเกิดมากธรรมดาเป็นเรื่องหรือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่สถานการณ์ยาเสพติดเวลานี้นั้นต้องเรียนตามตรงครับเราเองพยายาม ดูแลทั้งควบคุมทั้งปราบปรามทั้งป้องกัน ทั้งบำบัดรักษาก็ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่คนมันเยอะอะเนาะมันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาอย่างนี้แต่ว่ารุนแรงขึ้นไหม ก็น่าจะมากขึ้นเพราะคนมันเยอะนิดหนึ่งสองเป็นจุด รวมของทุกๆอย่างตรงนั้นตลาดไทย
อืม
ค่ะ
ตลาดสี่มุมเมือง
ค่ะ
อืม
ตลาดอื่นๆรอยต่อนะครับและเป็นเมืองแห่งการศึกษามีมหาลัยหมด11แห่งด้วยกัน
เป็นรอยต่อด้วยแล้วเป็นจุดสำคัญด้วย
ค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยทั้งหมด11แห่ง ถามว่า มีครบทุกอย่างแล้วยาเสพติดเองก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาแต่ไม่ใช่เราละเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
จังหวัดเองในรอบปีนี้ตั้งแต่ผมไปอยู่นะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมมานะครับมีการ ปล่อยแถวของทั้งตำรวจทั้งอาสาสมัครรักษาดินแดนทั้งอปพร ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับไปกวาดล้างมาสองรอบแล้วครับ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายเพิ่งปล่อยเมื่อกี้สัก10 วันที่ผ่านมานะครับก็ทั้งหมดใช้กำลังทั้งสิ้นประมาณเกือบ400 นาย
ค่ะ
ค่ะ
ตรวจค้นปิดล้อมตรวจค้น14 จุดแห่ง14 จุดด้วยกัน แต่ที่เราเน้นย้ำคือเรื่องทั้งอาวุธสงครามอาวุธปืนและยาเสพติดด้วยนะครับและกวาดล้างแก๊ง
ค่ะ
อาชญากรรมที่ก่อความวุ่นวาย ก็จับกันได้เป็นทุกๆวันนะครับ
อืม
ยาเสพติดก็ได้อย่างมากมายนะครับแต่ รายใหญ่ๆจริงๆช่วงนี้ไม่มีครับเพิ่งกวาดล้างจับกุมไปตอน
ค่ะ
ปลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ได้ไปหลายล้านเม็ด
ในข่าวเนี่ยเห็นบ่อยมากเลยตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองมักจะมีการไปส่งมอบกันตรงนั้น
ครับ ผมเคยซักถามในผู้ ขนส่งมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยครับว่าไม่ไปที่อื่นบ้างเหรอ
อืม
อืม
เขาบอกไปไม่ถูก
ค่ะ
<laughs> มาตลาดไทยถูก
เขารู้จักตรงนั้น
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
มันพื้นที่มันกว้างต้องยอมตรงนะฮะประชากรก็เยอะพื้นที่ก็กว้างคมนาคมสะดวก
ค่ะ
ถ้าเข้ามากรุงเทพลำบากรถมันติดมากแต่ตรงนั้นก็ มันก็ต้องยอมรับแหละครับว่ามันเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เลยอาชญากรนะคะยาไม่รู้จักที่อื่นไปเจอกันที่ตลาดไทย
ใช่ครับ
ส่งมอบไปตรงนั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้อง ผมเองไม่ใช่ว่าเห็นใจตำรวจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็น้อยลงไปเรื่อยๆก็พยายามบูรณาการกับทุกภาคส่วนครับทั้ง ปกครองทั้งตำรวจทั้งท้องถิ่นทั้งอาสาสมัครต่างๆทำเป็นบูรณาการทั้งหมด
อืม
เวลานี้นะครับ
ค่ะเห็นว่าท่านผู้ว่าลงไปติวเข้มเองเลยทั้งในสถานที่ที่เป็นเป้าหมายกลุ่มเสี่ยงด้วยอย่างนักศึกษาสถานศึกษา
มันเป็นนโยบายของทางรัฐบาลกับทางกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วครับที่ทำการจัดระเบียบสังคม นะครับ เราดูพื้นที่เสี่ยงเหล่านั้นนะครับก็อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยทั้งสิ้นชุมชนแออัด
ค่ะ
บริเวณตลาดอย่างนี้แหละครับมันก็ดูแลกันยากเรามีชุด เคลื่อนที่เร็วนะครับเป็นสายตรวจเคลื่อนที่เร็วก็มีชุดสืบสวนพิเศษแล้วก็มีของจังหวัดนะครับสายข่าวเราก็มีทุกอย่างเราพยายามปรับปรุงระบบการข่าวใหม่ทั้งหมดนะครับถ้าไม่มีข่าวเราก็จับกุมไม่ได้
ค่ะ
นะครับแต่ต้องเรียนตรงเดี๋ยวที่เราเก่งขึ้นผู้ร้ายก็เก่งกว่าเราอีกพัฒนาไปทีละขั้นทีละขั้นเหมือนกันนะครับเขาเองเขาต้องเอาตัวรอดให้ได้ เราเองก็พยายามจับกุมไม่ได้เหมือนกันเช่นเดียวกัน น่าจะลดไหมตอนนี้ไปน่าจะลดลงครับเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของการเปลี่ยนจากยาบ้านะครับ มาเป็นยาไอซ์
อืม
อืม
เนี่ยครับผมกำลัง
มากขึ้นนะมีสัดส่วนที่มากขึ้นกว่าเดิม
มากขึ้นยาไอซ์แพร่ระบาดมากขึ้นทั้งที่แพงๆเนี่ยแหละก็มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่
สุดท้ายที่เราดูเด็กผู้หญิงท้องอายุ16
ค่ะ
ปี ทั้งเสพไอซ์ทั้งขายไอซ์เอง
อืม
กลุ่มที่เสพยาไอซ์นี่คือเด็กวัยรุ่นเหรอคะ
เด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่น
เออ
คนที่ผมกลัวคือจะเข้าไปในโรงเรียน
ค่ะ
นะครับ
เราสกัดกั้นหรือว่าปราบปรามยังไงคะ
ตอนนี้ของนักเรียนนะครับเรามี2แบบด้วยกันนะครับหนึ่งเรามีคณะครูในโรงเรียนเองเนี่ยเป็นคนซึ่งคัดกลุ่มเสี่ยงมาให้เรา
ค่ะ
ค่ะ
เราเองเขาก็ไปปิดล้อมแล้วก็เสร็จแล้วก็ตรวจปัสสาวะนะครับ
ค่ะ
ถ้าเจอก็บำบัดรักษาซะ
อืม
เราก็ส่งไปสถาบันธัญรักษ์บ้างนะครับอบรมเองบ้าง นะฮะนี่คือคิดใหม่จะให้แต่ละโรงเรียนอบรมกันเอง
ค่ะ
ไม่ต้องไปแพร่ไปข้างนอกเดี๋ยวไปเพื่อนชุดใหม่ไปอีก
อ๋อ ค่ะ เพราะเขาใกล้ชิดกันอยู่แล้ว
รู้จักกันมากขึ้นไม่ได้เดี๋ยวจะไปมีเครือข่ายมากขึ้น
คือ ที่ผ่านมาเนี่ย เราพบใช่ไหมคะว่ามีนักศึกษาเสพยา
ส่วนใหญ่ที่เราจับกุมได้นะครับก็จะเป็น คนทั่วๆไปแต่เป็นยังเป็นวัยรุ่นไม่เกิน
ค่ะ
20 ปีเป็นต้น
ค่ะ
แต่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาก็มาบำบัดเอง
อืม
ค่ะ
นะครับเราเปิดช่องอยู่แล้ว เราพยายามให้ดูให้แลให้เรียบร้อยไม่อยากให้เขาเสียประวัติ
อืม
นะครับอันที่สองที่ให้ไปก็คือยา ให้ทั้งโรงเรียนผู้ คณะครูทั้งหลายนะครับจับมือกับทาง ชมรมสมาคมผู้ปกครอง
ค่ะ
และ รอบๆบริเวณโรงเรียนมหาลัยต่างๆช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ
เราก็เองก็จับตาดูเรื่องของร้าน จำหน่ายของต่างๆให้นักเรียนนะครับแหล่งมั่วสุมต่างๆเช่นโต๊ะสนุกมั่งอะไรที่อยู่ข้างๆโรงเรียน
ค่ะ
ร้านขายเครื่องดื่มต่างๆก็พยายามดูนะครับ กลัวว่าจะเป็นแหล่ง จำหน่ายหรือเผยแพร่อีกต่างหาก
ค่ะ ร้านเกมก็น่ากลัวนะคะท่านผู้ว่า
เราเองก็ ชัดเจนแล้วครับบอกประกาศไปแล้วว่าถ้า หนึ่งเตือนครั้งแรกไม่เชื่อฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งที่สองปิด
อืม
ให้อยู่ทำการเลยนะครับปิดเลย
อืม
แล้วที่นี่คือตรวจเข้มเรื่องปัสสาวะถ้าใครดึกๆตีสองตีสามยังเล่นอยู่นะครับก็ไปตรวจ
ค่ะ
ค่ะ
แต่
ไปตรวจที่ตามร้านเลยเหรอคะ
ตามร้าน
โอ้โฮ
ครับ
นะคะเห็นบอกว่ามีเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยแล้วก็ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา สถานศึกษาเนี่ยในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยถือว่าต้องเข้าไป ดูอย่างละเอียดเลย
ละเอียดครับเพราะ
ทุกตารางนิ้ว
<laughs> โรงเรียนใหญ่ๆของเราเยอะ
ค่ะ
มัธยมศึกษาเนี่ยครับแต่ผมห่วงเรื่องมากๆคือเขาเรียนขยายโอกาส
ค่ะ
เด็กป .5 ป .6 อยากจะเรียนรู้อยากจะลอง
อืม
มีพี่ๆเอามาให้มั่งอะไรมั่งก็ลองดู แต่จังหวัดนี้ปทุมธานีนี่ดีอย่างหนึ่งเด็กอายุน้อยๆไม่ค่อยเห็น ในการเสพที่มาบำบัดกับเรานะฮะเมื่อกี้ก็17
ค่ะ
ปีไปถามมาละ
ค่ะ
อืม
สูงสุด47ต่ำสุด17 ปีก็ยังพอทนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราคุมสถานการณ์ได้อยู่พอสมควรนะครับ
อืม
แต่ทำอย่างไรให้มันวงแคบลงแคบลงอยากให้มันไปกระจายไปมากขึ้นนั่นจะคุมยาก
ค่ะ อายุต่ำสุดที่พบนี่คือ17เหรอคะ
อืม
17 ที่บำบัดรุ่นเมื่อกี้
17นี่ก็ม 5ม 6
นี่แต่นี่นอกโรงเรียนนอกโรงเรียน
อืม ค่ะ
อืม
ในโรงเรียนอีกที่หนึ่งที่เราพยายามให้โรงเรียนเขาบำบัดรักษากันเองโดยมีกลุ่มต่างๆของโรงเรียนเองกลุ่มเพื่อนใจ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่ม ดวงใจสีขาวอะไรของเขาเนี่ยฮะ To be number one เป็นต้นนี่ครับ
อืม ค่ะ
ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ประมาณคล้ายๆว่า1 ต่อ 10ให้มีการดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ แล้วได้ผลไหมคะพอนำเด็กไปบำบัดแล้วมีกลับมาเสพอีกบ้างไหมคะ
มันก็มีบ้าง เพราะยังเจอเพื่อนกลุ่มเดิม
ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อนกลุ่มเดิมสังคมเดิม
อืม
มันครับวัฏจักรบนวงจรนะครับ
ค่ะ
จะให้เขาออกจากโรงเรียนแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่วิสัยนะครับ
อืม
ต้องให้เด็กอยู่ในโรงเรียนให้เรียนหนังสือให้ได้
ค่ะ
ถ้าไปที่อื่นก็ไปเผยแพร่ที่อื่นต่อไปอีกก็จะเป็นปัญหาสังคมต่อไปแต่
อืม
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าถ้าเราเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆและคณะครูผู้ปกครองให้ความใส่ใจนะครับก็ช่วยกันได้
ค่ะ ค่ะมีอะไรบ้างคะในเชิงกิจกรรมแล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ที่ผ่านมาเราเน้นเรื่องกีฬาเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
กีฬากับดนตรี
กิจกรรมกีฬา
ค่ะ
นี่กำลังเน้นไว้ให้ท้องถิ่นนะทุกท้องถิ่นนะครับเน้นทำลานกีฬาให้เด็กมากขึ้น
ดนตรี
จะเล่นตะกร้อจะเล่นเปตองจะอะไรก็ว่ากันเป็นฟุตบอลก็เป็นไม่เป็นไรแข่งกันไปนะครับอย่าให้ว่าง
ค่ะ อืม
ดนตรีกีฬาแล้วก็หนังสือ ต่างๆนี่ห้องสมุดเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งถ้าให้เด็กเข้าไปที่ทำงานในห้องสมุดได้ มีความสุขสบายพร้อมสมควรแล้วก็มีพวกคอมพิวเตอร์ให้เขาเล่นนะครับในโรงเรียนเนี่ยก็จะไม่ไกลตาครู
ค่ะ
ที่ผมเป็นห่วงอีกนิดเดียวไม่ใช่อะไรครับคือช่วงระหว่างโรงเรียนเลิก ผู้ปกครองไม่กลับบ้าน เด็กที่อยู่ที่ไหน
อืม
ถ้าไม่มีที่ให้เขาอยู่ก็ไปร้านเกมร้านเน็ต
อืม
หรือไปเที่ยวตามห้างสรรพสินค้าเย็นๆก็จะไปกันแบบที่ว่าเราเองก็ต้อง
ค่ะ
เดือดร้อนคณะครูอาจารย์ต้องตามไปดูแลอย่างใกล้ชิดในเวลานี้
ค่ะ
ที่ทำณเวลานี้ก็เช่นเดียวกัน กำลังให้ครูผู้ปกครองเนี่ยออกมาตรวจโรงเรียนด้วยตรวจ
ค่ะโอ้
อืม
ข้างนอก ตามห้างตามจังต่างที่เขาชอบไปกันนะครับ
เด็กคนไหนโดดเรียนก็คุณครูตามเช็คเลยใช่
ค่ะ
ได้ครับดูได้เลยฮะ
ไหมคะ
ครูนอกเครื่องแบบก็มี
ค่ะ ครู
ครับ
<chuckles> ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้แหละครับถ้าทำงานกับเด็กนะฮะรุนแรงก็ไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็เขาไม่ให้ตีเนาะ
เออ ค่ะ เออ
สอบตกก็ไม่ได้อย่างเงี้ยมันต้องโอ้ซ้ำชั้นก็ไม่ได้ มันก็ แหมหนักใจเหมือนกันแทนครูเหมือนกันนะครับแต่ที่ผ่านๆเวลาคุยคณะครูต่างๆเนี่ยผมเองจะชอบไปโรงเรียนไปคุยคณะครูบาอาจารย์ดูเด็กๆเข้า
ค่ะ ท่านผู้ว่าลงไปพูดเองไปคุยเองเลยดูเอง
ไปคุยด้วยนะครับคุย
ค่ะแล้วเขาสะท้อนปัญหายังไงบ้าง
กับคณะครูเองเนี่ยวันก่อนเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยมีแต่ลดลง
ค่ะ
ก็เลยขอร้องว่าคือช่วยกันหน่อยได้ไหมให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเด็กก็จะมีปัญหาเพราะ ห่างตาครูไง
อืม
อืม
ห่างตาครูผู้ปกครองเนี่ยตอนนี้ห้ามหวังเนาะสังคมมันเปลี่ยนนะครับและ
ค่ะ
ค่ะ
อุตสาหกรรม ทำงานกับค่ำๆมืดๆถ้าช่วงว่างมันเยอะอย่างนี้มันก็
เออไม่มีเวลาดูแลลูกหลาน
ไม่มีแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องหางานให้เขาทำกิจกรรมอื่นให้เขาทำเด็กๆ
ค่ะ ค่ะแล้วเขา ดีขึ้นไหมคะหมายถึงว่าทั้งกีฬาทั้ง ดนตรีเนี่ยช่วย เด็กได้ไหมคะ
ผมว่าช่วยได้เยอะครับผมอยู่ที่อื่นๆมาก็ใช้ดนตรีกับกีฬาแต่อย่างที่แน่คืออย่าให้เขามีเวลาว่างมากนะ
อืม
อืม
และอย่าไปหากิจกรรมแปลกๆทำอีก
ค่ะ
อืม
นะครับมันก็ต้อง ให้เขาอยู่ในทำนองคลองธรรมที่ดีแล้วก็อยู่ด้วยกันได้
อืม
ทิศทางก็น่าจะดีขึ้นครับพยายาม
ค่ะ
ค่ะ
ปรับรูปแบบใหม่หลายๆอย่างหลายวิธีการ
อืม
นะครับ
คือตอนนี้จังหวัดปทุมธานีเนี่ยประกาศเป็นวาระแห่งจังหวัดเลยใช่ไหมคะ
ของจังหวัดอยู่แล้วครับนะครับ
เออ
ต้องคือมันต้องผนึกกำลังการ กันครับทุกทั้งจังหวัดด้วยและข้างจังหวัดข้างเคียงด้วย
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนว่าเกิดจะไปหากันได้ทุกเวลาจราจรไปกันได้นะครับ
ค่ะผนึกกำลังกันทั้งในส่วนของจังหวัดนะคะใน
อืม
และจังหวัดข้างเคียงด้วย
ส่วนของ จังหวัดข้างเคียงรวมทั้งในจังหวัดเองเนี่ยก็มีทั้งมีอะไรบ้างคะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ มีทั้งตำรวจทั้งปกครองนะครับทั้งอาสาสมัครต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
และมี ยังมีชุดซึ่งเรียกพลังแผ่นดิน
ค่ะ
ค่ะ
ของทุกหมู่บ้านหมู่บ้าน25 คน
อืม อ๋อเป็นคนในหมู่บ้านช่วยกันดู
อืม
ช่วยกันดูด้วยนะครับถ้าคนแปลกถิ่นเข้ามาจะมาค้ามาขายเนี่ยหรือนำเข้ามาเขาก็จะรู้เขา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องรีบแจ้งเรา
เออเขาจะรู้ในพื้นที่เองของเขา
นะครับ เขารู้ตัวเขาเองว่าใครเข้ามานะครับ
ค่ะเป็นภาคประชาชน
ครับอย่างสำคัญอย่างนี้ภาคประชาชนเนี่ยครับเป็นภาคซึ่งมีกำลังเยอะ
ค่ะ อืม
และรู้กันหมด แต่ถ้าจะให้เราไปดูทุกวันก็โอ้ตำรวจมีนิดเดียวข้าราชการ